บัดนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเก้า ข้าพเจ้านายราชกิจสอนหอยขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมโม สัมพุทโธ สุจิรัง ปณิพุตโต กุเนหิ ธรมโน ธานิปรมิหิ จติสติ ยาวะชีวัง หังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูชมิ รัตนะตยัง ธัมมัง จารามิโสจตินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตราคันจุเทวตา ทัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขะโมคะทัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเขวิมานีทีเปรัตเทจะคาเม ตลุขาวหาเนเคหาวัตถุมหิเขตาภุมมาจยันตุเทวาชลทาวสาวิธเมยกันทปนาคาสันตตาสัน ติตันตา สันติเกยังมุนิวะจวนังสารโวเมตุรันตุธัมมัสสวนกโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตา สี่บทสวดบุพภาคณมาการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสรณคณมาปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนปณมาคาถา พุทธังนะเมระนะภูตะสะรีระจิตังธัมมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมระนะภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุเวสภูตัง อัญโยยายายุตตะคุณโยภวสัพพวัตตังสุมิตยัมหิปิตไทยวายถาดิทันเกเอกังวินาตติตะเลสัมภเวนะโลเกกัตถาจิจจิเลนจตุปุถุตังคัมภีรนะฟิวิสยัง <coughs> อาจิทุทุสถังวินยูหีปฏิจจาชนีหิวิชญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกะทันจรุปพนียังเคทันจิตุติวิธิตังคุณกายตายะนามีเยวะ ชนะตายะโลทิธัมปีสมุตปสตังสมาธิสุทธาปสาทานัง ปุญญธิกานามัสสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนุมุขาตนังคตัง ปูชาลหิโสปรมังอภิปุชเนยังนิพพานะสัจจิกิริยาปนิสยทังสัมมากิเลสมัสโสธนาสิทธิยาจะ <coughs> สาธุหิอัตกุสะเลหุปวเสนียัง ปานิหิจปิสารนังคณนียะเมวะตัสมะหิตังลิตนะตังสารนังคตัมหะ รัตนทิวังคณะนิโทธรรมสมานาปูเชมาจปิสตตังสุปันสจิตตาตถานุปาริยริสตาลตาจะปุญเยนะตถาสุขาเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตถาจะสถาปิสุวติโหตุเยจะตธัมมยวิยมิปานะนภูโตโลกุตลาภิธมโยนิยโตโทชังตโสปานิสาจะยายะยัมปิโหตุวัตุตตเยปริเจ จุปสาทกาโล นมาแปดนมาการสิทธิคาถาโยจักุมาโมมหาลาปตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสาภาสานิวิโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิสานามามิโลกัสสะนาทันจะวินายากันจาตันเตชะสาเตสิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธัมโมทะโชโยยะตัสสาวัตุตัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมทารัสสะธารีสตาวโหสันติเกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิสานามามิโมหปะทะลังอุปสันตทัง ตันเตชะสาเตสิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุ สัทธัมมสีนาสุขาตานุโคโยโลกัสสะปปูปะกิเลสเตชาสันโตสยังสันติโชชโกจาสวากขาตธัมมังวิทิตังกโรติสังฆังวรันตังสีสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีละทิฏฐิงตันเตสสาเตสิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุกาบสนโมการทกคาถา นะโมวะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนโมตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสสะวิสุทธิสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายรัตสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตุตตายัสปิ <coughs> นะโมกาลปภาเวนะวิคันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะตุติโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิจิมิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรุสมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเคนะสถิงมัจจเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสทาหิจโลกาทุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปาติตาโหนตุ โหนติภควันตังทัสนะนายะภิกขุสังฆจะอตโคจตุนังสุทธาวสากายิกานังเทวนังเอตาตะโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิรุสมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงมัจจเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิสทาหิจโลกาทุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปาติตาโหติภควันตังทัสนะนายะภิกขุสังฆจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกเมยามาโหสังกมิตวะภควโตสันติเกปจกคาถาภัสยามาติ ตะโคตาเทวตาสยาทาปีนะมาภารวาปุริโสธรรมจิตังวาพหังภาสาเลสาภาสาลิตังวาพหังสมิเชยะเอวะมิวสุทาวเสสุเทเวสุตาลิหิตาภวโตปตุลโตปหังสุตะโคปาเทวตาภควันตังพิวาเตทวายแกมันตังทาทังสุเอกมันติงตาโคเอกเทวตาภควโตสันนิเกมังคทังอภาสีมหาสมโยปนัสมิงเทวกยาธรรมคตาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเอวะอปาราชิตังสังคติตะโคปาราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคทังอภาสีตระภิกขุสมาหังสุจิตัง อัตโน อุชุกมากังสุสาราทีวะนิตานิขเหตวาอินทละลิยานิลคันติบันทิตาติอดโคปาลาเทวตาภควโตสันติเอกังมังคทังภาสิชิรวา คีลังชิรวาปริคังอิตคีลัง โอหัจจะมะมีชาเตตะลันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอโคปาลาเทวตาภควโตสันติมังคทังภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตกมิสติอาปายะภูมิงปหายามนุสังทิหังเทวนากายังปปิรูปสันติติอตโคภควาภิกขุมันเตสิเยภูวินะภิกขเวสัสสาสุโลกาทุสุเทวตาสนิปติตาโหติคตังทัสนะนายะภิกขุสังคจะเอเปเตภิกขเวเหสุงอตีตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตตัมปิภวันตานัง เอตปะมริยะเมวะเทวตา สนิปาติตาเหสุงสยาทัปปิเมหังเอตันหิเตติภิกขเวภวิสติอนาคตังมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตตัมปิวันตานังเอตปะมริยะเมวะเทวตาสนิปติตาภวิสติสยาทัปปิเมหังเอตันหิเตขิมิ ภิกขเวเทวกายนังนามามิกิติสิมิภิกขเวเทวกานังนามามิเทสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนัทสาธุกังมนสิกโลธาภาสิตมิติเอวัมพันติติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา สิโลกามานุสากัสสามิยถาภุมมาทัสติตาเยสิตาคิริพลังปฏิหตาสมหิตาปุถุสีหาวาสัตลีนาโลมหังสาสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทธาวินปัสสนมาวิละพิญโยปัสเตยตวาวนิหิกปริวัฏเวตโตมณิสถาสาวเกสัตเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวชนะทาภิกขุเตจะตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุหุยานังอมนุสุทธาสัสนังอเปเกสตมัทคุงสหัสสังอัฏฐสตาลิงสตังเอเกทัสนังอมนุสาตมัทคุงอเปเกนตามัทคุงติสาสภาพุดาหงตัญจะสพังปิญญายะวาวะ จิตวานะจักขุมาตโตมณิสทธาสาวเกสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนะทัพภิกโวเยโวหังกิตายิสมิคิลาหิอนุปปโสสตตสะวสาวรจักขาคุมมา กปิโลทเวติมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังสัสสาเหมวตายคานานัตตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังตาตายกิลาติสหัสสา ยคานานัตตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสละสสหัสวายคายตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังเอสามิตาบันทตายคานานัตตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง คุมพิโลราชานิโกเวปุลสะเวสนังปิโยนังสตหัสสังยัคขานังปยุปสาตติกุมพิโลราชาหิโกโสภาคาสมิติงนังปุริมัจจติลังราชาตตะโตปสาตติคันนปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหาภลายติมันโตชุติมันโตนวโตสัจจิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติลังราชาวิรุฬโหตปสาตติกุมภานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโน โมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคภาษาตตินาคานังอธิปติมหาราชาไสโสปุตปติสัพตัสสะภาโวอินนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาตติยคานังอธิปติมหาราชายสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงนัง ปุริมาติสังตตะละโททักกิเนนะวิรุณโคปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาตมันตาจตุโลทิสาทันทลมานาตทังสุวเนกปริโยทเวเตสังมายาวิโนสาสาอาคูวัญจนิยาสถามายากุเทนถุเวเทนถุวิวูจวิพุโตสหะ จันทโนกามาเตระโรจะกินุมันทุนิมันทุจาปานาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจมาตาลิติสเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพลูชยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสาราชุปิโมทมานะภิกมุงภิกขุนังสมิติงนังอัตคูมัสสานาคาเวสาลาสหตชกากัมปสตราอาคาบายาคาสายาติภิยามุนาตตลทาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงนังเยนะคาราชีสาสาหรันติติพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเอเวหายสาเตวะนะปัจฉปตาเจตนาสุปนาอิเตเตสานะมัง อภยันตนา นาคาราชานามาสิสุปนโต เคมมากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปมหายันตา นาคาสุปนาสารนามากังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาปตะโลวสาวัสเสเตอิติมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาปิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุติเจจะ มหาราโทนมูจิสหสตัญจะผลิปุตตานังสเพเวโรตนามกา ตันในหิตวาพลิงเสนังละหุปตมุปาคุงมุงสโมยาธานิพันตันติภิกขุ นังสมิติงวนัง อาโปจะเทวะปัทวีจะเทเตโชวายโยคตามุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสหะเมตตากรุณายิกาอาคุเทวายสสิโนสเสเตธาทากายาสเพนานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสสิโนโมทมานะภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวทุจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุริคิตาสุยสูปนิสาเทวาสุยามคูปุริคิตานักขตานิปุริคิตวาอาคูมันตวระหกาวสูนังวสาวโวเตโทภโกปาโคปุรินโทตเทเตธาทากายาสเพนานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวานาโตสติโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อนาคูสาภูเทวาชธรรมคีคาลิวะ อริตกาจโลชาจะอุมาบุภาสิโนวรุณาสะธัมมาจะอจุตาจะอนิชกาสุริยรุจิลาอาคูอาคูสาวเสนิสิโนสเตเตทาทากายาสเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตนโตสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกนังสัมติงนัง ธมานามหาสัมมนาอมนุสามสุตมาทิฏฐาปสุติกาอาคูอาคูมโนปสุติกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปะคามหาปะคาอาคูเทวันสสิโนสเตเตทาทากายทัพเพนานะตวานิโนอิทิมโตชุติมันโตนวโตสัสสิโนโมทมานะภิกมุงภิกขุนังสมิตินังสุกากลุมหาลุนาอาคูเวคาสาธะโอทาระไคหาปโมคาอาคูเทววิยคณาตตานะมัตตาหารคตาชามิสกะยสัสสิโนธนายังอาคาปชุโนโยทิสาภิวสติสเตเตทาทาอปันตะชุโนโยทิสาภวิสติสเตเตทาทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสติโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิตินัง เคมิยาตุสิตายามากัตถกายายสติโน สัมพิตะกลาลามติรธาโชตินามาจะอสวานิมาลติโนอาคูทาคูพระนิมิตาสเตเตทาทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิตินัง อัตเตเท เทวานิกายาสเพนานัตตวานิโนนามันวะเยนะขันชุงเยจันเยสติสาธาวตุชาติมัคคีลังโอคตินามาสวังตะขีโมกตลังนาคังจันทังวาติตาติตังสุภรมหาปรมโตจะพุตตาอิติมโตสหสนังกุมาโลเตตโสจะโสภาคาสมิติวนังสาสมานโลกานังมหารัตมะปิตติอุปบันโนชิตุมันโตติสมากายโยยาสสิโนตเถทะอิสลาคูปัญเจกวสวัติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหานิวาปาวาลิโตเตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสมหเกมาละเสนาภิกามิปันสะกันหัสสะมันทิยังอิทาคันทะมัตถะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลทะ มาโวมิจทะโคจินังอิติตันตะมหาเสโนกันเสนังอเปสยิปานินา ตาลมาหัจจะสลังกตวาเพระวังยถาภูสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุวัฏาติสังกุโตอสยังวเสสัจจะสัมพังอภิญญายะวะคิตวานจักขุมาตโตมณิสทธาสาวเกสาตเนรติมาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถาสโวเตจะตัปปะกลงพุทธสุตวาพุทธศาสนังวิตาลหิหิปกามุง เนสังโลมัมปิทยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาโพเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังเสวนาจะพารานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอดามังคลมุตตามังปฏิรูปสาเทวสาโวจะบุพเพจะกตัมบุญจุตาอัตสัมปะมานิทิจะเอดามังคลมุตตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจวินายโยจะสุกิโตตุภาสิตาจยาวาจาเอดามังคลมุตตมัง มาตาปิตุบันทานัง ปุตตทาลสะสังโหนากุลาจกมันตาเอดามังคลมุตตมัง ทานัญจะ ธัมมจริยาจะ ญาตกานัญจะ สังโฆ นวัชชานิกัมมานิ เอตมังคลมุตตามัง อรติวิรติปปามัชฌปนาสสัญญโม อะ อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตมังคลมุตตามังคารโวจะนิวาโตจะสุนติ สันตุทีกะจะกตัญญูตากาเลนะธัมมัสสวนัง เอตมังคลมุตตามัง ขันติยโสวัสสตาสมานานันจะสตังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตามังตาโปจะพมมาจาริยายัญจะอริยสัจจานะสตังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิคตวา สัพพตปานาปะราชิตา สัมปตาโสตทิงคัจฉติตันเตสังมังคลามุตตามันติสิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทะวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมตังอทัยตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะทุโหนตุขยังเวลาคังอมตังปณิตังยถจักขะสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิทัมปิธัมเมนะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะทุโหนตุ ยัมพุทธเสฏโทปริวานายิสุจิง สมา ธิ สมา สมาธิมานันตะ ลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโม มวิชติอิทัมปิธัมเมนะนังมณีตังเอเตนะสุวัติโหตุ เยปุคลาทักสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยะสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเคและนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะทุโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาธนัมหิเตปฏิปตาอมคตังวิไคหะระธามุทานิพุติงพุชมานะอิทัมปิสังเคและนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะทุโหนตุ ขีนังปุรานังนวังสันติสัมภวังวิรัตจิตตายะติเกภวัสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณิชันทานิพันติทีลายธรรมทีโปอิทัมปิสังเคและนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะทุโหนตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสวรรค์ อัตตาหเวหิตังเสยโยยาจยังอิตลาปชาอัตตาตะตันตสะโพสสะนิจังสัญญาตาจาริโนนิโวเทโวนะคันโพนมาโลสะโพมุนาพิตังอปชิตังกยิลาตถาลูปัสสาจันตุโน สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตร ปาตะมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมมิหิ อนุสเวนะมาปรมปรายมาอติกิริยายะมาปิติกสัมปทานินะมาตะเหตุนามา ยะคณะเหนะมาอากาปริวัตเกนะมา อิทธินิชานะคันติมายามาปะปรุปตายมาสมาโนโนคลุตยถาตุมิเหนตนาวันาเชยาถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาวัชชาอิเมธัมมาวิโยคานาติอิเมธัมมาสัมปตาธรรมทินนาหิตายะสุขายะสังวัตันติ อัฏฐตุเมเห ขจายยาถะ ตุมเหตนะนาวะนะเชยทะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาโนชาอิเมธัมมา วินยูปัสสทาอิเมธัมมาสมตตาสมตินะหิตายะทุกขายะสวันตันติ อัฏฐตุมเมหิอุปสัมปัชชาวิหารยธาติ สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตปมิยุงชรุปติตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรณีเปขมโนปุญญานิกิริธาสุขามหาวานิ อุปานิยติชีวิตปมยังชรุปติตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรณีเปขมโน โลกมิสังปะหาเชยสันติเปโค โยธากาหินะสัญญโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสะไปตัสสะสุขายะโหนติ ยังชีวมโนปะกโลติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามหาวติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพินตุติเขโสภุสวิสุทธยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพินตติทุกเขสมิโกสุทยา สัพเพธัมมะ อนัตตาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพินตติทุกเขสมิโกวิสุทธิยา สิบหก พระสวดอปันนกชาดกอปันนกถานะมิเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวิตังกเนยะปนกัง พาหุงเวสรนังยันติปตานิวานานิจาอารุมลุขจิตยานิมานุสาพยตชิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสารมุตตามังเนตังสมาคมะสัพพุคาปมุจจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัจจะสรังคโตจัตตาริอริสัจจานิ สัมมัม ปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปทังทุกขสาจริกมังอริยัญจะตทังคิกังทุกขูปสาขามินัง เอตังโคสรนังเขมังสมุตตามังสรนัง คัมมะสัพพุคาปมุจจติ เจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวะคือมยา นัปปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตัมมหินันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตตาตตาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุพลูเยบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจ มาตปังโกชัญญะมรณังสุเว พึงทำความเพียรแต่ในวันนี้แหละใครรู้จุดทุกความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังฆลันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะความเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารมาตาปิงอโหรัตมันตันติตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโต อจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านกลางวันคืนแลนั้นว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพภิหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิธัมมยาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังอริสามิกะลิงนาวะปะปะกังวาทัสสะทายโทโภวิสมิ เราทำการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอมหิบินังปัจจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาทุกวันเถิดสิบเก้าบทสวดเทวตายโยชนะคาถาทุกขปตาตนิทุกขาพยปตาตนิพยาโสกปตาตนิโสกาโหนตุสัพเพปีปานิโนเอตตวะจัมหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวโนทันตุสัพพปฏิทิยาคาถา <coughs> ทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวานะภาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพติคะเลตหิงเลหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปุชิตาสุตทิงกโลนเตถะวิหารมันทะเลเทราจมัชตานวกาจปิกโวตารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจทีสานิกมาจิสลาสัมปานภูตาสุกตาภวันตุเตสลาภุชาเยปีจะอันทันสัมภวาสังเทชตาอัทโวปปาริกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยัง ธาตุจิลังสตังธัมโมธรรมทาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมคโวอัตตายะจะหิตายะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนอุตติง สัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบบทสวด สัพพปฏิทานคาถา ปุญญสิทธานิกตัสสายานัญญานิกตนานิเมเตสัจจะภาคิโนโหนตุ สัตตานัมตปามานกาเยปิยาคุณวันตยามยหังมาตาปิทาทโยดิตถาเมจาปฏิตถาวาอัญเยมัชตเวลิโนสตาทิฏฐันเตโลกสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาลา <coughs> ปัญเจกจุโวกาลาสังสลันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวานิเสสังนิเวทยุงมยาทินานิปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพตตาทธาโหนตุอเวราสุขชายวิโนเขมัมปะปัตตัญจะปปปนตุเตสัทธาเชตังสุธา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำบัดนี้ และแห่งผลบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ขอสัตว์เหล่าใดย่อมมาทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วขอโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลของพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้น สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากตั้งใจไปทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ วรสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ